พระธรรมอิสยาห์บทที่สามสิบเจ็ด เมื่อกษัตริย์เฮเซคียาทรงได้ยินเช่นนั้นก็ทรงฉีกฉลองพระองค์ สวมผ้ากระสอบ แล้วเสด็จเข้าสู่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงใช้เจ้ากรมวังเอลียาคิม ราชเลขาเชฟนา และบรรดาปุโรหิตอาวุโส ให้ไปพบผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บุตรอาโมส ทุกคนล้วนสวมชุดผ้ากระสอบ พวกเขากล่าวกับอิสยาห์ว่า เฮเซคียาตรัสดังนี้ว่า วันนี้เป็นวันแห่งความทุกข์ระทม การประนามหยามเหยียดและความอับอาย เหมือนเมื่อทารกพร้อมจะเกิด แต่ผู้เป็นแม่ไม่มีแรงจะเบ่งออกมา บางทีพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะทรงได้ยินถ้อยคำของแม่ทัพ ซึ่งกษัตริย์อัสซีเรียเจ้านายของเขาใช้ให้มาหมิ่นประมาทพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และพระองค์จะทรงลงโทษเขา เนื่องด้วยถ้อยคำที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงได้ยินนั้น ดังนั้น ขอโปรดอธิษฐานเผื่อพวกเราที่เหลืออยู่เพียงหยิบมือนี้ด้วยเถิด เมื่อข้าราชบริพารของกษัตริย์เฮเซคียามาพบอิสยาห์ อิสยาห์ก็กล่าวกับพวกเขาว่า จงไปบอกนายของท่านว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวสิ่งที่ได้ยิน คือถ้อยคำซึ่งลูกน้องของกษัตริย์อัสซีเรียได้หมิ่นประมาทเรา จงฟังเถิด เรากำลังจะบันดาลวิญญาณอย่างหนึ่งในตัวเขา เพื่อเมื่อเขาได้ยินรายงานบางอย่าง เขาจะกลับไปยังประเทศของตน แล้วเราจะให้เขาตายด้วยดาบที่นั่น ฝ่ายแม่ทัพอัสซีเรียได้ข่าวว่ากษัตริย์ของตน เสด็จออกจากลาคิชแล้วก็ถอนทัพไป และพบพระองค์กำลังรบอยู่กับเมืองลิบนา แล้วเซนาเคริบ ได้รับรายงานว่า ทิรหคากษัตริย์ชาวคูชแห่งอียิปต์ยกทัพจะมาสู้รบกับพระองค์ เมื่อได้ยินดังนั้นพระองค์จึงทรงส่งคนกลับมาแจ้งแก่เฮเซคียาว่า จงไปบอกกษัตริย์เฮเซคียาแห่งยูดาห์ดังนี้ว่า อย่ายอมให้พระเจ้าซึ่งเจ้าพึ่งพานั้นหลอกลวงเจ้าเมื่อพระองค์ตรัสว่า เยรูซาเล็มจะไม่ตกอยู่ในมือกษัตริย์อัสซีเรีย เจ้าก็รู้ดีว่าบรรดากษัตริย์อัสซีเรียได้ทำอะไรแก่ประเทศทั้งปวงบ้าง กษัตริย์เหล่านั้น ได้ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างราบคาบ แล้วเจ้า จะได้รับการช่วยกู้หรือ บรรดาพระของชนชาติต่างๆที่บรรพบุรุษของเราได้ทำลายล้างไปนั้น ได้ช่วยกอบกู้พวกเขาไว้หรือ อย่างพระทั้งหลายของโกซาน ฮาราน เรเซฟ และชาวเอเดนในเทลอาสา ไหนล่ะกษัตริย์ฮามัต กษัตริย์อารปัด กษัตริย์เสฟารวาอิม เฮนา และอิฟวา เมื่อเฮเซคียาทรงรับสารฉบับนี้และอ่านจบ ก็เสด็จไปยังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และทรงคลี่สารนั้นออกต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเฮเซคียาทรงอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ประทับอยู่บนพระที่นั่งระหว่างเครูบ พระองค์ผู้เดียวทรงเป็นพระเจ้าเหนือมวลอาณาจักรของโลก พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงเงียบพระกรรณสดับฟัง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงทอดพระเนตรและสดับฟังถ้อยคำทั้งสิ้น ซึ่งเสนาเคอริบส่งมาสบประมาทพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นความจริงที่ว่าบรรดากษัตริย์อัสซีเรียได้ทำลายล้างชนชาติทั้งปวงนี้ และแผ่นดินของพวกเขา และได้เผาทำลายพระของพวกเขาทิ้ง เพราะพระเหล่านั้นไม่ใช่พระเจ้า เป็นเพียงแต่ไม้และหินที่ทำขึ้นด้วยมือมนุษย์ บัดนี้ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากเงื้อมือของเขา เพื่อมวลอาณาจักรในโลกนี้จะได้รู้ว่าพระยาเวห์พระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นทรงเป็นพระเจ้า จากนั้นอิสยาห์บุตรอาโมสจึงให้นำความมาทูลเฮเซคียาว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า พระเจ้าได้อธิษฐานเรื่องกษัตริย์เซนาเคริบแห่งอัสซีเรียต่อเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสถึงเขาดังนี้ว่า ธิดาพรหมจารีแห่งซิโยน ดูหมิ่นและเยาะเย้ยเจ้า ธิดาแห่งเยรูซาเล็มส่ายหน้าเมื่อเจ้าเตลิดหนี ใครนะที่เจ้าเย้ยหยันและลบหลู่ เจ้าขึ้นเสียง และทำตาหยิ่งยโสใส่ใคร ก็องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลนะสิ เจ้าใช้ผู้สื่อสารของเจ้า มากล่าววาจาลบหลู่องค์พระผู้เป็นเจ้า และเจ้าได้กล่าวว่า ด้วยรถม้าศึกมากมายของข้า ข้าได้ขึ้นไปถึงบรรดายอดเขาสูง สู่สุดยอดแห่งเลบานอน ข้าได้โค่นบรรดาสนซีดาที่สูงที่สุด และต้นสนที่ดีเยี่ยมที่สุด ข้าได้ขึ้นไปถึงยอดที่สูงที่สุด คือป่าอันอุดมสมบูรณ์ที่สุด ข้าได้ขุดบ่อน้ำหลายบ่อในต่างแดน และดื่มน้ำที่นั่น ด้วยส้นเท้าของข้า ลำธารทั้งหลายของอียิปต์ก็แห้งเหือด เจ้าไม่เคยได้ยินเลยหรือ เราได้บัญชาไว้ตั้งนานมาแล้ว เราได้วางแผนไว้ตั้งแต่อดีต และบัดนี้เราก็ทำให้เป็นไปตามนั้น คือให้เจ้าพิชิตเมืองป้อมปราการทั้งหลาย ทำให้กลายเป็นกองหิน ชาวเมืองเหล่านั้นหมดอำนาจ ถดถอย และอับอาย พวกเขาเหมือนพืชในทุ่งนา เหมือนหน่ออ่อนเขียวสด เหมือนหญ้างอกขึ้นบนหลังคา ถูกแดดแผดเผาก่อนจะโตขึ้นมา แต่เรารู้จักเจ้าดี ไม่ว่าความเป็นมาหรือความเป็นไปของเจ้า และรู้ที่เจ้าฉุนเฉียวใส่เรา เพราะเจ้าเกรี้ยวกราดใส่เรา และเพราะวาจาโอหังของเจ้าเข้าหูเรา เราจะเอาเบ็ดเกี่ยวจมูกของเจ้า และเอาบังเหียนใส่ปากของเจ้า แล้วเราจะทำให้เจ้าหันกลับไปตามเส้นทางที่เจ้ามา เฮเซคียาเอ๋ย นี่จะเป็นหมายสำคัญแก่เจ้า คือ ปีนี้เจ้าจะกินพืชพันธุ์ที่งอกขึ้นเอง และปีที่สองก็จะกินพืชพันธุ์ที่ออกผลตามมา แต่ในปีที่สามจงหว่านและเก็บเกี่ยว จงทำสวนองุ่นและกินผลของมัน ประชากรยูดาห์ที่เหลืออยู่เพียงหยิบมือนั้น จะหยั่งรากและเกิดผลอีกครั้งหนึ่ง เพราะจะมีคนที่เหลือรอดอยู่หยิบมือหนึ่งมาจากเยรูซาเล็ม และผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งจะมาจากภูเขาซิโยน ความกระตือรือร้นของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์จะกระทำให้สำเร็จตามนี้ ฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสถึงกษัตริย์อัสซีเรียดังนี้ว่า เขาจะไม่ได้เข้ามาในเมืองนี้ หรือยิงธนูที่นี่ เขาจะไม่มาถือโล่อยู่หน้าเมือง หรือสร้างเชิงเทินล้อมโจมตีมัน เขามาทางไหนก็จะกลับไปทางนั้น เขาจะไม่ได้เข้ามาในเมืองนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เราจะปกป้องและช่วยเมืองนี้ไว้ เพื่อเห็นแก่เราเองและเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา แล้วทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ออกไปประหารคนในค่ายของอัสซีเรีย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน คน วันรุ่งขึ้น เมื่อผู้คนตื่นขึ้น ก็เห็นซากศพเกลื่อนกลาด กษัตริย์เซนาเคริบแห่งอัสซีเรีย จึงทรงให้รื้อค่ายและถอนทัพกลับไปยังเมืองนีนาเวและประทับที่นั่น วันหนึ่งขณะที่ทรงนมัสการอยู่ในวิหารของพระนิสร็อกของพระองค์ อัตราเมเลกและชาเรเซอร์โอรสของพระองค์เองได้ปลงพระชนพระองค์ด้วยดาบ แล้วหนีไปยังดินแดนอารารัต และเอสารฮัดโดนโอรสอีกองค์หนึ่งของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน